ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณบัวหลวง มีปัญหาข้อเข่าเพราะอะไรทราบสาเหตุไหมครับ
อืมรถมอเตอร์ไซค์ล้มอะค่ะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะ
สิบกว่าปีที่แล้วล้มล้มแล้วมันมีอุบัติเหตุยังไงบ้าง
ค่ะ ทับอาฮะทับทับบนบนขาบนหัวเข่าอะค่ะ
มอเตอร์ไซค์ทับหัวเข่าเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณหมอวินิจฉัยว่า
ก็ตอนแรกๆก็ไม่ได้ไปหานะคะเพราะว่าอาการอย่างอื่นก็ไม่เป็นอะไรมากแค่ถลอกปอกแปกอะค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่ได้ไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ๆนะคะพอเดินมากๆเนี่ยมันก็บวมเกิดการบวมมากเลยค่ะบวมเป่งขึ้นมาเลย
ไอ้ข้างที่โดน
ใช่ค่ะข้างขวานะเสร็จแล้วก็ก็เลยไปหาหมอพอไปหาหมอนะคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้นะน้ำน้ำมันเยอะมากค่ะบางทีมันมันย้อยลงมาเลยค่ะก็คุณหมอก็เลยต้องเจาะนะคะเจาะแล้วพอเสร็จแล้วกลับมาบ้านเนี่ยก็อ่ะก็ดีไปในช่วงที่เจาะนะคะแล้วให้ทานยาพวกยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยมานะคะ
อ่าฮะ อืม น้ำในหัวเข่า ครับ อืม
แล้วพอสักพักหนึ่งเนี่ยพอเรากลับมาบ้านเนี่ยอยู่มาสักถ้าเราไปแบบคือชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบวิ่งอะไรนะคะพอไปวิ่งหรือออกกำลังกายมันก็เป็นขึ้นมาขึ้นมาใหม่พอกลับไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า
ครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องเจาะก็ต้องเจาะอีก
บวมอีกก็เจาะอีกบวมอีกก็เจาะอีกอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องเจาะบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทานยาแก้อักเสบควบคู่ไปด้วยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วกระเพาะอาหารมันมายังไงฮะ
อ่าก็ คงจะเป็นเพราะว่าไม่ทราบนะคะอันนี้คิดเอาเองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราทานยาพวกเกี่ยวกับเกี่ยวกับข้อเข่าอะไรหรือเปล่านะคะ
อ๋อเกี่ยวกับพวกข้อใช่ไหมฮะอ่านี่ต้องถามความรู้อาจารย์ฮะคือลักษณะของคนที่ปวดข้อทานยาพวกประเภทคลายกล้ามเนื้อลดอาการอักเสบตามข้อต่างๆจะมีผลเรื่องของแผลในกระเพาะอาหารด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
คือยาคลายกล้ามเนื้อคงไม่ก่อให้เกิดนะคะแต่ที่จะก่อให้เกิดก็คือยาแก้อักเสบนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าฤทธิ์ข้างเคียงของมันก็คือเกิดแผลกระเพาะอาหาร
มันจะกัดกระเพาะเพราะฉะนั้นวิธีการรับประทานที่ถูกต้องครับอาจารย์รบกวนแนะนำให้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าทานยาที่มันมีผลต่อแผล ทำให้เกิดแผลกระเพาะอาหารส่วนใหญ่หมอเขาก็จะจ่ายยาป้องกันให้ด้วยคือเขาก็จะป้องกันด้วยยาลดกรดแล้วก็ยาที่ไปเคลือบกระเพาะฮะแต่ว่าตอนนี้ยาแก้อักเสบนี่มันก็จะมียาที่มันไม่ก่อให้เกิดแผลกระเพาะอาหารก็มี
อืม เคลือบกระเพาะ อืม
แต่ราคามันก็จะแพงอะนะฮะ
ครับ
แผงละห้าเม็ดแต่ว่าแผงหนึ่งก็อาจจะประมาณสามร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมแต่วิธีรับประทานก็คือควรจะรับประทานหลังอาหาร
อ่าใช่ค่ะหลังอาหารแต่ว่าถ้าเป็นยารุ่นใหม่ๆที่ราคาแพงๆที่ไม่มีผลต่อกระเพาะอาหารเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ คือแนะนำก็คือหลังอาหารแต่ว่าจริงๆจะทานช่วงไหนก็ได้แต่ว่ายาพวกนี้ก็จะมีฤทธิ์ข้างเคียงอย่างอื่น
อืมอืมนะฮะเพราะฉะนั้น
เช่นจะทำให้ความดันพุ่งชูดขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะมีผลต่อหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ้มีความดันด้วย อ่ะอย่างของคุณบัวหลวงเองก็คือปวด ก็ต้องทาน
ค่ะ ค่ะ
พอทานก็มีกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำยังไงฮะ
ก็เสร็จแล้วนะคะมันพอตอนที่เป็นแผลในกระเพาะนะคะตอนแรกก็ไม่ทราบว่าเป็นแผลในกระเพาะแต่มันรู้สึกเหมือนก็ถามถามหมอแบบพยาบาลเนี่ยนะคะไปหาหมอก็รู้สึกว่าเหมือนเรารู้สึกไปเองว่าเออถามว่าคุณหมอคะเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่านะคะก็คืออาการมันก็คือแบบ
ครับ อืม
มันแน่นแน่นท้องแล้วก็ ปวดแสบอะไรนะคะปวดแสบอ่าฮะ
ปวดแสบปวดร้อนบริเวณหน้าอก
ค่ะแล้วก็แล้วก็ทานไม่ค่อยได้ ท้องก็จะอืดมากเลย
เออ
ทานอาหารก็ทานไม่ค่อยได้ท้องอืดแล้วก็เหมือนจะผายลมจะเลออะไรก็ไม่เลออะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทาน อาหารรสจัดไม่ได้อย่างเช่นส้มตำอะไรเงี้ยพอทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าอาการมันจะออกทันทีเลยว่า แน่นท้องมาก
อืม
อาหารแน่นท้องแล้วก็จุกเสียดแบบแบบต้องทานพวก ยา ลดกรดอะไรเงี้ยค่ะอาหารทานเข้าไปก็ยาลดกรดก็ไม่ไม่ไม่ช่วยอ่าฮะก็ทานเข้าไปก็แบบเป็นแล้วเป็นบ่อยมากพอเรารู้สึกว่าเราจะทานอาหารที่แบบว่าเออเป็นส้มตำหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นขึ้นมาทันทีมันจะเป็นการทรมานมากเลยว่าเออมันจะปวดมันจะแบบแน่นท้องอะค่ะ
ยาลดกรดอ่า ครับ อืม อืม ไออยากก็อยาก
ค่ะอยากอ่าบางทีก็เผลอพอเราอยากแล้วก็ไปทานพอทานเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าโอ้ทรมานมากเลย
ใช่ไหม ทรมาน แน่นหน้าอกอ่า
ค่ะอ่าแน่นหน้าอกแล้วก็จะแบบแสบร้อนแถวๆหน้าอกเนี่ยค่ะ
ซึ่งอันนี้ไม่มียา
ไม่มีค่ะ
ยาลดกรดก็ไม่ช่วยละ
อ่าฮะค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่ปรึกษาคุณหมอแล้วฮะ
หาปรึกษาค่ะไปหาคุณหมอค่ะแล้วปรึกษาแบบพอเป็นมากๆเราเอ่อพอถามพยาบาลนะคะพยาบาลก็บอกอันตรายนะคือเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จัดยาให้ทานนะคะพวกยาแบบอ่าก็ยาหมออ่าพยาบาลที่โรงงานนะคะจัดให้ทานพอจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเป็นมันก็หายเป็นชั่วครั้งชั่วคราวพอเสร็จแล้ว
อืม ทานยาก็หาย
อ่าพอเราไปทานอาหารที่เราชอบอย่างส้มตำหรือว่าทาน
ก็มาเป็นอีก
มาเป็นอีกค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เลยก็พยาบาลก็เลย นัดคุณหมอให้
ครับ
คุณหมอก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นนานแล้ว คนไข้คนนี้สั่งยาให้ทานหลายเที่ยวแล้ว
อืมอืม
ก็ก็ไม่หายขาดสักทีแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทานอาหารตามที่คุณหมอสั่งด้วยเพราะว่าเราก็ยังทานอาหารรสจัดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋ออะไรที่คุณหมอห้ามก็ไม่ทำตาม
ค่ะแล้วเสร็จแล้ว ค่ะ ค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ก็เลยส่งไปให้ คุณหมอไปโรงพยาบาลนะนะคะแล้วคุณหมอก็เลยส่องกล้อง
ครับ
นะฮะส่อง
ก็เลยบอกเลยได้ว่าเป็น
อ่าฮะค่ะ ค่ะคุณ
แผลในกระเพาะอาหาร
ค่ะค่ะคุณหมอก็ส่องกล้องแล้วก็บอกว่าคุณหมอส่องไปทางอ่าทางปากนะคะท่านเขาบอกว่าเออก็ไม่มากนะหมายถึงแผลในกระเพาะทำไมมันมีผลเยอะขนาดนี้
อืมอืม
ทำให้เราท้องอืดมากอะไรเงี้ยก็ให้หมอดูว่าทำไมท้องอืดขนาดนี้อะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็บอกว่าทำไมมันมันมันเป็นขนาดนี้แล้วเสร็จแล้วพอก็ก็ยังพอไปไปทานยาไปก็หายไปชั่วครั้งชั่วคราวก็เป็นอีกเสร็จแล้ว
อืม ครับ อืม
หมอคุณหมอคนเนี้ยเขาต้องไปอยู่ที่ที่ที่ทำงานนะคะคือไปประจำที่ทำงานเขาก็จะเจอเราบ่อยๆเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาก็เลยล่าสุดเขาก็เลยนัดนัดให้ไปสวนใหม่ทางทวารให้ไปส่องกล้องทางทวาร
ครับครับ อ่า
อ่าแต่ก็ไม่ไม่ไปมีความรู้สึกว่าไอ้ตอนสวนทางปากมันทรมานมาก
อ่า
อ่าก็ก็เลยไม่ยอมไปสวน
อ่าฮะ
อ่าฮะแล้วพอดีอ่าพอดีเจอ พี่พี่นะคะพี่พี่อ่ำเขาก็
ครับ
แนะนำให้ลองทานบิมดู นะคะก็เลยตอนแรกๆก็ไม่เชื่อเพราะว่าจริงๆเป็นคนรักษาสุขภาพนะคะชอบอาหารเสริมแต่ก็คือแบบเยอะแล้วอะไรเงี้ยคือ
อืม ครับ อืม อ๋อมีทานอย่างอื่นเยอะไปหมดละ
อ่าคือแบบอ่าคนนู้นคนนี้แนะนำอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คือบ่อยแล้วก็เลยไม่ไม่ยังไม่ทานตอนนั้นนะคะก็คือทานบ้างไม่ทานบ้าง
ครับ อืม
นะคะทานบ้างเว้นบ้างอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกโอ้ก็อย่างนั้นแหละ
อืม
อ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยพอเป็นหนักแล้วหมอสั่งอ่าหมายถึงว่านัดให้เราเนี่ยไปไปสวนทางทวารแล้ว
ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าโหไม่อยากสวนเลยทำไงดีอ่าอย่างนั้นก็
อืม
อ่าพี่อำก็เลยบอกว่าลองทานลองต่อเนื่องดูซิ
อืมฮึ
อ่าสรุปแล้วก็เลยลองทานต่อเนื่องดูเอ่อสัก สักสองอาทิตย์นะคะสักสองอาทิตย์อาทิตย์แล้วก็ยังทานอยู่อาทิตย์ที่สามที่สี่เงี้ยอยู่ๆเนี่ยไปทานส้มตำมีความรู้สึกเอ๊ะทำไมวันนี้เราไม่เป็นอะไร
อืม
แล้วก็ลืมไปว่าเอ๊ะเราเป็นมันมันหายไปตอนไหน
ว่ามันมีแผลอยู่เนี่ยเออ
ค่ะ ค่ะแล้วเอ๊ะทำไมมันมันไม่เป็นแล้วอะไรเงี้ยก็เลยทานต่อเนื่องมา
ทานจากวันนั้นไปจนถึงวันที่เราไปลองทานส้มตำครั้งแรกนี่กี่
สักประมาณสามสัปดาห์ค่ะ
สามสัปดาห์แสดงว่าบิมเริ่มไปทำปฏิกิริยาอะไรกับกระเพาะอาหารใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
คนทดสอบ คนที่ทดสอบกับผู้ป่วย
<laughs> พอพูดถึงเรื่องของกระเพาะอาหารเนี่ยเรารู้เลยว่ามันเป็นการออกฤทธิ์ที่ ตรงที่สุด ระดับหนึ่ง
ค่ะก็ อันหนึ่งก็คืออย่างที่อาจารย์พิเชษว่า
ครับ
มันไปลดจำนวนเม็ดเลือดขาวที่หลั่ง interleukin one นะฮะหรือหลั่งพวก
อืม
สารสื่อกลางอื่นๆที่พวก ที เอ็น เอฟ อัลฟา อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวกระตุ้น
ครับ
ให้เกิด
อืม
การอักเสบขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เกิดแผลขึ้นมานะฮะก็บิมก็ไปลดสารพวกนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเป็นเรื้อรังมานานก็อาจจะมีเชื้อบางอย่างอยู่ในนั้นคือ Helicobacter pylori อะไรเนี้ยนะฮะซึ่งตัวบิมเองเนี่ยก็มีฤทธิ์ที่สามารถฆ่าเชื้อได้
อืม อ่า ครับ อืม
เพราะเชื้อตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารสื่อกลางต่างๆนะฮะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณบัวหลวง